วันนี้จิตอาสาพัฒนาโรงเรียนบ้านป่าแดงแจ้งกระหนวนรวมพลกันเพื่อระบายน้ำโรงอาหารนะครับตอนนี้กำลังสูบน้ำออกอยู่ เจ้า สมาชิกจิตอาสาช่วยกันทำดีวันนี้ เด็กจิตอาสาก็มาถืออุปกรณ์ไม้กวาดช่วยกันกวาดอย่างขยันขันแข็ง ภายใต้สถานการณ์น้ำท่วมของโรงเรียนซึ่งตอนนี้น้ำก็ได้ลดระดับลงไป นะครับเหลือเฉพาะพื้นที่สกปรกก็ช่วยกันทำความสะอาดบางส่วนก็ขัดพื้น
โอ้ยเอาละค่ะ
นี่ครับสมาชิกจิตอาสาได้เหยียบสาย สายท่อน้ำไว้เพื่อไม่ให้น้ำไหลออกครับเป็นการทำดีในรูปแบบหนึ่งครับ สมาชิกจิตอาสา ก็ช่วยกันขัดทำความสะอาดอย่างขยันขันแข็ง จิตอาสาอารมณ์ดีก็ยิ้มนะครับ สูบน้ำเสร็จน้ำก็ลดลงนะครับ จิตอาสาก็ดื่มสปอนเซอร์อย่างมีความสุขครับหลังจากที่งานเสร็จนะ
จ้ากิน
เออน้ำลดแล้วครับ